เอาสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Spider
สไปเดอ ร์
นะครับ วันนี้พี่ฝน พี่เอก แล้วก็ที่เหลือรอดเข้ามาได้ก็มีน้องฟิง เพราะว่าเล่นกันได้ 6 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมนี้กันนะจ๊ะ
เกมจะสนุกขนาดไหน ไปเล่นกันเลยวู้ฮู
Play เลยเนาะ โอ้เค
เพลย์เลยจ้ะวิ
Play เฮ้ย เฮ้ยนี่มันนั่งโต๊ะกลมด้วย
เรามานั่งโต๊ะกลม เอ้าเพื่อนไม่มีเสื้อผ้า เอ้า
แล้วทำไมซอมบี้จะต้องเอาลุงมาด้วยเนี่ย
พี่เอกมีแมงมุมมา เอ้าทำไงอะ
แมงมุมไปกัดใครอ่ะ
แมงมุมกัดเพื่อนเหรอโอ้ยตอนนี้
ไม่รู้กัดใคร
นี่พี่ฝนเหรอพี่เอกเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมพี่ฝนไม่ใส่เสื้อผ้า
ทำไมพี่ฝนไม่ใส่เสื้อผ้า เอ้าฟริงโดนกัดเหรอ ฟริงจะกลายเป็นอะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะพี่เอก
ฮะ
พี่ฝนไปไหนอะ
ไม่รู้ อะไรเนี่ย เฮ้ย มีลุงคนหนึ่งมาบอกว่า อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน ไม่รู้แต่ว่าพี่เอกกำลังนั่งปิ้งมัชเมลโล่อยู่กับเขา ฟิงเป็นจิ้งจก เอ้ย ไม่ใช่ ฟิงเป็นแมงมุม เอาไงดีอะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่เอก ทำไมพี่ฝน
เขาบอกว่ามันมีเสียงอะไรอะแต่ว่าพี่ฝนนะน่าจะยังโหลดอันนี้ไม่เสร็จเนาะ
ไม่มีเสื้อผ้า
กลายเป็นมนุษย์ว่างเปล่า จะโดนออกอากาศไปได้ไหมเนี่ย มีเซ็นเซอร์ไหมมีเซ็นเซอร์ เฮ้ย แล้วลุงแกเดินตามเสียงไปแล้วอะ อ้าว ล้ม แล้วก็บอกให้เราวิ่งหนีไป เสร็จแล้ว อ้าว เอาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวครับ ลุง ตามเป็นเครื่องหมาย XO เฮ้ย เราวิ่งหนีเข้าไปในป่า ไปเจอบ้านเนอะ มันจะเป็นกระท่อมหลังเล็กๆนะครับ เขาเตรียมไว้ป้องกันสัตว์ร้ายบางอย่าง ใช่ไหม
พี่เอกแล้วทำไมพี่ฝนหน้าตาเป็นแบบนี้อะ
แล้วเมื่อไหร่พี่ฝนจะโหลดตัวเองจนครบเนี่ย
ไม่รู้อะเอาล่ะเราโป๊แบบนี้แล้วเราจะเล่นรอดไหมเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเล่นได้เลยก็ได้
เราเล่นได้ มา
อาจจะทำให้แอบได้ง่ายขึ้น
แอบที่ไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยว
เราจะต้องหาของ
พี่ขอขึ้นมาชั้นบนก่อน
นี่เราเจอนี่แล้วเราเจอถ่านแบตเตอรี่
พี่เอกมาชั้นบน
ใครมือยังว่างเอา พี่ฝนเอาแบตเตอรี่ไปก็แล้วกัน
ขาดบันได เฮ้ย พี่เอกเจอนี่ พี่เอกเจอไอ้นี่ละ
พี่ฝนมีแบตเตอรี่อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย พี่เอกมีไขควง ไม่ใช่ไขควง
พี่เอกมีไขควงเหรอ
ประแจ เฮ้ย มีกุญแจสีแดง
พี่ฝนมีแบตเตอรี่อ่ะกุญแจสีแดงเปียกเอาไปยังอ่ะ
อะไร Open from bundle เราจะลงไปยังไงอะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย มีบันได พี่เอกเจอบันไดแล้ว พี่เอกเอาบันไดขึ้นไปชั้นบนก่อน
เจอบันไดเหรอ
เอาบันไดขึ้นชั้นบน อ้าว ไม่ใช่นี่ห้องน้ำ อันนี้ห้องครัวเฮ้ยเราขึ้นชั้นบนยังไงอะ
เราเอาแบตเตอรี่ไปใส่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวชั้นบนใช่ไหมนี่ชั้นบนมาแล้ว เพจก็จะวิ่งขึ้นชั้นบน
ชั้นบนเหรอ
ว่าแต่ว่าแมงมุมยังไม่โผล่มาอีกเหรอ
ยังไม่เห็นนะ
นี่ฟับได้แล้ว ขึ้นห้องใต้หลังคา
ขึ้นห้องใต้หลังคาเหรอข้างบนมีอะไรอ่ะ
เจออะไรอ่ะ พี่เอก เจออะไรไม่รู้
Don't worry หรอคืออะไร
เนี่ย อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ โทรศัพท์ไง
โทรศัพท์เหรอ แล้วพี่เอกจะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรตอนนี้ อะไรอ่ะ
แล้วเอาถ่านไปไว้ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันข้างล่าง
เอาเพื่อนได้ค้อนแล้ว
ฟับ ไปไหนกันดีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เรามุดออกอย่างนี้ไม่ได้ไงอุ้ยโดนแล้วโอ้ยโอ้ยพี่เอกโดนกิน
เอาแมงมุมมาแล้ว โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้
เอ้ยโอ้ยโหดมากโหดโหดออกไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนีก่อน
เออ
อ้าวพี่เอกไปแล้วเหรอ
โอ้พี่เอกเป็นชิ้นเลยอ่ะ
มาเลยจ้ะ
นี่ ใจคอจะเอารถสปอร์ตไปทุกที่เลยใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้ว เสื้อผ้าเรามาแล้วพี่เอกเสื้อผ้าพี่ฝนครบแล้ว
ในที่สุดพี่ฝนก็ไม่โป๊แล้วนะ
โอเค
มีจอร์จติดมาด้วยนะครับ
พี่ฝนจอร์ดกลัวแมงมุมอ่ะ จอร์ดเฮ้ยเพื่อน
เอา เฮ้ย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 
เราโดนแล้ว อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
นี่มันเป็นเกมเสี่ยงแบบเสี่ยงดวงใช่ไหมอ้าวเสื้อผ้ามาแล้วจ้า
นี่ 10 นาที10 นาทีเนี่ยคนเนี้ยโพนี่2556 นี่ไง
ฮะ คนนี้เหรอสวัสดีจ้ายินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันจ้ามาพวกเรามาหาทางออกกันดีกว่า
เอา e-wave ไม่ได้ฟึบฟึบฟึบไปกันดีกว่านะครับ
เราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
โอ้แมปนี้กระโดดไม่ได้ด้วยอ่ะ
กระโดดไม่ได้ใช่กระโดดไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
เซ็งแล้วอย่างเงี้ย
ทีนี้มีประแจประแจยังเอาไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกันพี่เอกหยิบประแจไปดิ
เอาไปทำไรอ่ะพี่จะไปกุญแจ
ตรงนี้มีบันไดอ้าวบันไดขึ้นได้แล้วโอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บันไดอันนี้ไงพี่ฝนรู้แล้วอันนี้เปิดไอ้นั่นข้างล่างเดี๋ยวพี่ฝนลงไปข้างล่างนะ
แมงมุมมาแล้วแมงมุมมาแล้ว
แมงมุมมาแล้วเหรอ
แมงมุมมาแล้วแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
ใช่ไหมมันใช่เวลามาร้องไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนขึ้นมาแล้วพี่เอกหลบก่อนพี่เอกหลบก่อนพี่เอกหลบหลบ
เฮ้ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหน้า
มาแล้วพี่เอกมาแล้วพี่เอกต้องไปแล้วอย่าเปิดปิดประตูทิ้งไว้ที่ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ๋อมันต้องออกไปข้างหน้ามันมีประตูหลังกับประตูหน้าด้วยพี่เอก
ใช่เราเดี๋ยวพี่เอกไปข้างหลังก่อนไปดูของ
spider อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ
ข้างล่างใช้กุญแจสีม่วงแล้วก็มีไม้ไม้ต้
เฮ้นี่ไง นี่ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
องใช้ชะแลง
โอเค
เฮ้ยกุญแจสีเขียวอยู่ไหนอ่ะ
เปิดแล้ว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 
กุญแจสีเขียวอยู่ไหนนั่นคืออะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้แต่ตรงเนี้ย
อ้าวลงไปทำอะไรกัน
เอาเพื่อนได้แล้วเพื่อนเอาประแจมาแล้วฐานะคลายโอเค
คืออะไรอ่ะ
เร็ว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  กุญแจสีแดงมายัง
ยัง
กุญแจสีแดงอยู่นี่
ไหนกุญแจสีแดง
มีไหมเอ้ยโห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจ เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกอ้อมขึ้นข้างบนโอ้โหนี่เขาวางไว้ทุกจุดเลยอะ
ได้แล้วว่ะโอ้ขาดกุญแจสีเขียวว่ะ
เขาวางไว้ทุกจุดเลย
โอ้แฉลงอยู่ข้างบน เปลวแฉลงก่อน
เฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจสีแดง
กุญแจสีแดงไขเลย
เราไปไขตรงไหน
โอ้ โอ้ โห
เออระวังระวัง
กุญแจสีแดงไขตรง
เฮ้ยพี่เอกเจอแล้วได้แล้ว
ได้ไหม
ได้แล้ว
เฮ้ยเราเข้าไปไม่ได้
ไข แล้วไขแล้วไขแล้วหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน
อย่าระวัง
หลบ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 เดี๋ยวพี่เอกรอ
เดี๋ยวพี่ฝนอยู่นี้อยู่นี้พี่ฝนอยู่นี้
แล้วพี่ฝนเข้ามาติดไอ้นั่นที
เขามาไม่ได้เนี่ยเพราะเขาอยู่ตรงนี้ไง ไปนู้นไปนู้นไปเลยไปเลยไป
มันต้องติดเดี๋ยวพี่เอกติดตรงนี้ก่อน ต้องติดเพื่อให้คนอื่นรอด
ปิดประตูไว้ก่อน ใช่แฉลงมานี่เลยจ้ะมาเลยจ้ะมานี่เร็วแฉลงเร็ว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 
พี่เอกเปิดประตูสีแดงแล้วนะแต่ว่าประตูสีแดงทำอะไรไม่ได้อะ
มานี่เร็ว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  แฉลงมานี่เร็วโอเค แฉลงมาข้างล่างนี่ด้วย โอ้แฉลงแสดงว่าเอาไปเปิดแล้วแน่เลยแฉลงมานี้ด้วยแฉลงอ่ะเพื่อนแฉลงมานี่
เอาแล้วพี่เอกเปิดห้องสีแดงแล้ว
เพื่อนแฉลงมานี่เร็ว
ห้องสีแดงมันมีอะไรเอ้ยมีกุญแจสีฟ้า
เอาเพื่อนไม่มาซอมบี้ไม่มาเอาเพื่อนยอมติดแทน
มีกุญแจสีฟ้าอยู่ มีกุญแจสีฟ้าอยู่ตรงนี้ มีกุญแจสีฟ้าอยู่ในห้องสีโอ้ยพี่เอกติด
เดี๋ยว
แย่แล้วพี่เอกติด
ยอมติดตรงนี้ก่อน
พี่เอกติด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 โอ
ติดดอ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  โดนไหมโดนไหมโดนไหมโดนไห้มพี่ฝนยอมติดตรงนี้อ่ะโอเค
ตายแล้วพี่เอกตายแล้ว พี่เอก
อ้าวพี่เอกไปแล้วเหรอ
เป็นชิ้นเลย แล้วมันเป็นสไปเดอร์แมน หน้าหมาด้วย
สไปเดอร์หน้าหมา
<laughs> หน้าเป็นหมา สไปเดอร์แมนหน้าหมา
จริงเหรอ เพื่อนเอาแฉลงไปไหนอะบอกเพื่อนทีบอกว่าให้เอาแฉลงอะไปไขห้องข้างล่าง้อะ
โอ
มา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 ทุกคน
โอเค
เรารู้หน้าที่ของทุกคนแล้ว
แมงมุมเลือกได้ดีมาก
เฮ้ยถ่านคลายเฮ้ยพี่ฝนเอาถ่านคลายไปใส่ก่อน
ข้างบนใช้กุญแจสีฟ้าแล้วก็
ทานเอา
ประแจ
<laughs> ปิดทาง
เอาไปใช้ที่ไหนอะ
ประแจไปใช้ที่ประตูข้างล่าง
ปิดไว้ก่อนได้ไหม
เอากุญแจเขียวโอ้โหมาพอดีเลยฟิงสุดยอด ได้ถ่านคลายใส่แล้วมา
ประแจใช้ตรงไหนอะ
ข้างล่างข้างล่างในนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างไหน เนี่ยเหรอ
ข้างล่างนี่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 แต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้มันจะต้องใช้ไอตัวจุดระเบิดก่อน
โอ้โห
ถือไว้ก่อน
ให้ถือไว้ทำไม
แล้วเพื่อนเอาบันไดมาทำไมเนี่ยเพื่อนเอาบันไดลงมาทำไม
มันให้ใช้ข้างบน
เพื่อนเอาไปใช้ข้างบน เพื่อนเอาบันไดลงมา
มาแล้วอ่ะพี่เอกว่ามันมาแล้วแหละมาแล้วแน่ๆอย่างเงี้ย
กุญแจสีแดงลงมาแล้ว นั่นนี่ไงอยู่นี่ไงไข่อยู่นี่ไง
ไหนเดี๋ยว เอ้ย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 
แมงมุมปีกผีเสื้อด้วยโอ้โหวางไว้ตรงบันไดด้วยอะ
วางอะไรไว้
วางใยแมงมุมไว้ตรงบันไดอะดิ
โอ้โหห้ามเราขึ้น
ใช่ขึ้นไม่ได้
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวตาย
แอบก่อนโห วางไว้หลายที่เลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอะดิจะขึ้นยังไงอะมันจะต้องมีตัวเสี่ยงอะ
ปิด
ต้องมีเพื่อนเปิด
เรามาปิด เพื่อนปิดประตูใส่พี่เอกไว้ด้วยนี่โหนี่นี่นี่
ต้องมีเพื่อนเปิดอะ
ต้องมีคนไปนอนเป็นเหยื่อ
ใช่นี่นี่ เอาติด มาแล้ว ต้องมีคนไปเปิดอ่ะเป็นคนไปนอนเสี่ยงไว้อ่ะ
จะดีเหรอ
โอ้ โอเค
เอาฝาเปิดแล้วอ่ะลงลงลง
เอาเพื่อนโดนแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ฝนตรงนี้เอง
ลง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 ไข่ตรงไหนไข่ตรงนี้
นี่พี่ฝนติดตรงนี้เอง นี่พี่ฝนติดตรงนี้แล้ว ดึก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 
เปิดตรงนั้น เราก็ไปตรงนี้ต่อ
ได้แล้ว spider อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกเดินขึ้นนี่ละ
งั้นพี่ฝนยอมติดตรงนี้ให้ปึ๊บผู้เสียสละ
เฮ้ยสีแดงสีแดงต้องใช้ไหม
นี่ นี่พี่ฝนอยู่นี่นอนดึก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 อยู่นี่โอเค
พี่ฝนอยู่เนี่ย นอนดิ้นกูเดวกูเดวเลย
ใช่
สีแดงเหรอสีแดงเปิดตรงไหนอะ
สีแดงเปิดข้างล่างไปแล้วไง
อ้าวแล้วข้างบนนี้ก็เปิดแล้วเหรอ
นอนดิ้นกูเดวกูเดวกูเดวอ๋อแฉลง
นี่ต้องเอาอะไรเอ้ยแฉลงแฉลงแฉลงไปละไปละแฉลงมาแล้ว มาแล้วพี่เอกมาแวว
แฉลงไปงัดประตูข้างหน้าเลย
พี่เอกมาแววพี่เอกมาแววพี่เอกกำลังดูอยู่ ไปทางไหนได้เนี่ย
นี่กุญแจสีเหลือง
เดี๋ยวค่อยๆส่องค่อยๆส่อง
แอบก่อนแอบส่องก่อนบรึบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโหเกือบไปเกือบไปนี่แงะแงะแงะ
นอนดิ้นกูเดวกูเดวอยู่ข้างหลัง
แงะแงะเอาแล้วเอาแล้ว
ได้ไหม ได้แงะแล้วใช่ไหม
แงะแล้วแงะแล้วลงดิครับรอเลย
ตรงนี้ไม่มีของแล้วอะ
เฮ้ยพี่เอกติด ลงมาก่อนแล้วติดก่อนเฮ้ยไปดิ
รอดไหมเนี่ย
ไปไปไปอย่าอยู่อย่าอยู่แถวนี้อย่าอยู่นานอย่าอยู่นาน
ได้ไหม spider อยู่ไหนอะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้กุญแจสีฟ้าอุ้ยตกใจปีกผีเสื้อ
เอ้ยโห ไปไหนแล้ววะ spider อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ฝนติดก่อน
ติดก่อนเลย
เป็นผู้เสียสละเออกูเดวกูเดวไว้ก่อน ติดติดติดมา
เอาละ
กุญแจสีม่วงนี่ไงกุญแจสีม่วงเพื่อนได้แล้วโอ้เหลือกุญแจสีม่วงอย่างเดียว
แล้ว ข้างบน ได้เหรอ
ไขแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ไขแล้วเหรอ
ใช่
ไขแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ต้องมาแบบเพื่อนมานั่งเฝ้าตรงนี้ไง ไขแล้วก็ออกได้เลยไงตรงเนี้ย <laughs> แต่เพื่อนไม่ยอมให้ออกอ่ะแล้วก็ต้องมีคนแบบติดคนนึงอ่ะต้องมาเอาใบก้อนอ่ะต้องมีใบก้อนพี่เอก
แล้วใบก้อนที่ไหน
ใช่ใบก้อนอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ต้องมีคนติดอ่ะดูดิโอ้โหเพื่อนไปเฝ้าอ่ะดูดิ เอ้ยอีกนิดเดียว ต้องหาใบก้อนแล้วพี่เอกอย่างเงี้ย ไม่ได้การ เราจะต้องหาใบก้อน
แล้วใบก้อนอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้ยมีคนโดนน่ะ
ใครอ่ะ
น้องโพนี่โดนไปแล้วอ่ะ
เอาโพนี่หรอโพนี่ถือประตูไง
โห
เมื่อกี้โพนี่ถือประตูเอ้าแต่ละคนเอาล่ะพี่ฝนออกไปก่อน
โหเอาขอบคุณมากนะครับโอ้โหทุกคน
โอ้ยขอบคุณมากเลยผู้เสียสละ
สองคนเลยอ่ะ
โอ้ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและอุ้ยโพนี่มาแล้ว <laughs> โอ้
โอเคเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับโอ้โห
โห รักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะอุ้ยโพนี่แบบเป็นอะไรอะ
โอ้ยเป็นแมงมุมที่น่ารักมากเลย
เป็นแมงมุมน่ารักมากมุ้งมิ้งมากเลยอะดูดิเฮ้ยน่ารักมุ้งมิ้งเลยอะ
ไปไล่กินคนอื่นแล้วนะจ๊ะ
น่ารักโอ้โห spider แบบนี้ก็มีด้วยหรอ น่ารักมุ้งมิ้งอะดูดิ
ยืนข้างๆหน่อย
น่ารัก เฮ้ย น่ารัก